มเบิ่งสีสันหน้า เอิกไว้
ลายมันก็กันบ่อยู่เนาะ
สิตอน
โอ้ตาย
น้อยยาว
กูว่าแล้ว เบิ่งแต่มึงแตกใส่แดกใส่
โอ้ยตาย
แนมเบิ่งดูตาโตกระซุ่มซึ้ง
โอ้ ย
ก็พวมมันฟังรูปสมปนมพันจังแม่น้
โอ ย
โน
ทรมานกูเด้ อ้า โอ้ย
งามเด้
โอ้ย
เจ้าผู้แต้มป้ายลายมางามลายแท้
โอ้ยผักเอ้ย
เมื่อกายเดือน ล้วนลดนวลขาวพุทธอง
บ่ไหว
ได้ว่าลอยโต
เออ โอ้โกย โอ้โกย
บ่มึง บ่มึง
จังไดสังมางามแต่เดลา
อะโกย
หน้าดอกพักแหว
มาผีตลอดมึงโอ้
ละน้องเป็นแน่นายแน่
แผ่นหนวดโบราณ
อาย เอ้ยผีตลอดมึง ปวดดิ
จังได
โอ้ย
เดลา
ผีผักมึงเอ้ย
ซื้อจังไดแล้วละน้องอันท้องแก้ว
อะโกย อะโกย เอ้ยเจ็บ
มื้อนี้หมอลำนี่บุญจึงได้มาเห็นหน้า
อะโกย
ไอ้มีวาสนา
อะโกย
บุญสัทธาบุญ
โอ้โกย
ได้มาพบผมดอกมวย
อ้า
คนสวยสวยนั่งต่อหน้าไฟใจ
เออโทรศัพท์มาเชียว โทรศัพท์มา ฮัลโหล
จังได เลอละไม้นี่นะ
ฮะ
งามของน้อง
โมโหได้
กะจังดอกบ่ได้ จนว่ามา
คุยไผ
อันของง่ายพาเว
คุยไปกินสลิปไผดับ
เปรียบคือ
มาสู่
ซอยยันบ้าน
อ้าว
ไปบ่ตาย
จังว่าเด้ คุยคุยไปกินสลิปไผกินกินสองโต เสื้อซ้อนก็กิน จังว่าเด้อคุยมึงบ่ดัง
บ่บ่บ่
มีไงดิดโทรมา
เปิดกระปุกนี่เลยเด้
บ่นะคุยบักดำมันมัดแล้วมันเอาเขาแรงแล้ว คุยไผ มาควงเลยไปกินสลิปผู้ใด คุยก็กินสลิปดำกินสลิปกับเสื้อซ้อน
ของไปเบิ่งไปเบิ่ง
จะได้ ไปเบิ่งเออดำกำลังยางไปควายมันเอาเขาแรงแล้ว เออ โดยโดย ห้วยของสลิปมันตากไปสะซ้ายเลยบ่จักดอก ยานของพวกของแถวทั้งข้างนั่นติ สลิปมันหอมควายมันก็กินติ ตอนนี้แล้วแล้วซิลินกีตาร์แล้ว เจ็บหลัง สบายดี โอ้ย โอ้ย สบายดีสบายดี กินข้าวแลงแล้วบ่ เดี๋ยวฟังเพลงนะ ถึงมีค้อนเจ็บแอว เดี๋ยวฟังเพลงก่อนนอน สบายดี จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยคิดถึงใคร โอ้โห จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ผิดมากไหมที่ฉัน ไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใส่เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บฉันใจง่ายเคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอ้ จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่า ฉันเคยนอนกอดกับใครจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยคิดถึงใครโอ้โห จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้วจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อนจะบอกให้รู้ว่าฉันเคยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ผิดมากไหมที่ฉัน ไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใส่เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคยบอกไป ว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บฉันใจง่ายฉันเคยเสียตัวเสียใจ โอ้โห จบแล้ว ก็จูบลูกคำนะ สัญญาณบดีแม่นสัญญาณบดีสบายดีสบายดี ผู้ใดเข้าบ่ทันเบื้องต้นเบื้องคืนเด้อล่ะ เดี๋ยวมีเฮน้อยหนึ่ง เดี๋ยวออกจากนี้แล้วเข้าเบื้องคืนตอนทำอิฐเนาะเดี๋ยวมีเฮน้อยหนึ่ง แค่เธอคบคนใหม่ แค่ไปรักคนอื่น เธอบอกฉันเรื่องเพื่อนเพื่อนถามว่าร้องไห้ทำไม บอกเราไม่เคยเข้ากัน อยู่กันก็ไม่เข้าใจ รับได้ใช่ไหมถ้าเราจะจบกัน ถ้าทำเหมือนไม่แคร์แค่นี้ไม่เป็นไร อยากจะยิ้มเพื่อรับไว้ โดยที่ใจไม่ต้องสั่น เธอมองว่ามันง่ายได้ใส่สิก็จะทิ้งกัน คนทรมานนะคนนี้ เปลี่ยนกันไหม ให้เธอเป็นคนถูกทิ้ง มาเป็นผู้หญิ งที่ต้องไม่มี ไม่เหลือใคร มาเจ็บซ้ำรับฟังถ้อยคำที่บาดหัวใจ ที่เกินจะทนไหว เธอมีแล้วคนใหม่ มีใครที่รออยู่ แต่ว่าฉันฉันไม่รู้เพราะไม่เคยได้ทำใจ ก็อยากใจดำเหมือนเธอ จะได้ไม่เจ็บมากมาย คนคงทำใจง่ายกว่านี้ เปลี่ยนกันไหม ให้เธอเป็นคนถูกทิ้ง มาเป็นผู้หญิงที่ต้องไม่มี ไม่เหลือใคร มาเจ็บซ้ำรับฟังถ้อยคำที่บาดหัวใจ ที่เกินจะทนไหว ทำลายเหลือเกิน เปลี่ยนกันไหม ให้เธอเป็นคนถูกทิ้ง มาเป็นผู้หญิงที่ต้องไม่มี ไม่เหลือใคร มาเจ็บซ้ำรับฟังถ้อยคำที่บาดหัวใจ ที่เกินจะทนไหว ทำลายกันเหลือเกิน เปลี่ยนกันไหม ทักทายสบายดีผู้เข้ามาใหม่เด้อ เดี๋ยวผู้ใดบ่ทันช่วงแรกเดี๋ยวออกจากนี่แหละเข้าเบิ่งใหม่ตอนทำอิฐเด้อนะเดี๋ยวมีเฮน้อยนึง ขอบใจหลาย สบายดีผู้เข้ามาใหม่อาลิสา มีอาลิสาแล้วก็ไผแน่ บาวบ่โดยแม่นละสาวบาว เดี๋ยวฟังอีกเพลงนึง เพลงนี้มอบให้สำหรับ คนที่มักไปลิ้นเด้อ มักนอกใจแฟนรักไปลิ้นนะ ถ้าวันนี้วันนี้เธอหมดไฟ ฉันจะลังเธอไว้ได้อีกหรือ เท่าที่รู้ที่รู้นั้นก็คือฉันนั้นเป็นไอ้บือฉันนั้นเป็นไอ้โง่เธอเป็นนั้นแอบพบคบกับเขา แอบไปดิ้งดื่มเหล้าแต่งตัวโป เธอไปค้างกับสาวเข้าตาปู แล้วก็ทำโมโหที่ฉันโทรหา ทำอะไรทำอะไรเธอไม่แค่สื่อจะไม่ยื้อจะไม่ยื้อให้กลับมาในเมื่อฉันก็ใจดีเหมือนหน้าตาเสนให้เธอไปลันลาหน้าบันนี้ ขอให้หนุ่งนานแล้วก็หนุ่งนานเอาให้ซ้ำลานบ้านเบอ ถ้ามันโอเค แล้วก็โอเย่ตามใจเธอ ขอให้หนุ่งนานแล้วก็สุขสันต์ได้เจอหลักอันเบลอเธอถ้ามันจะขาดใจก็ไปกับเขาเหอะอย่าไปโดนกินฟรีระวังดีๆด้วยนะ รักกันให้ซะให้มันสำราญใจ สบายดีหมดหลายสบายดี ก็ไอ้สันอดกันยอมอดทนตั้งกี่ครั้งกี่หนเคยห่วงไหม เธอยังคิดแอบสิ่งทิ้งกันไปฉันไม่มีความหมายแล้วก็ไปเลย ทำอะไรทำอะไรเธอไม่แค่สื่อจะไม่ยื้อจะไม่ยื้อให้กลับมาในเมื่อฉันก็ใจดีเหมือนหน้าตาเสนให้เธอไปลันลาน้ำบันนี้ ขอให้หนุ่งนานแล้วก็หนุ่งนานเอาให้ซ้ำลานบ้านเบอร์ ถ้ามันโอเค แล้วก็โอเย่ถึงใจเธอ ขอให้หนุ่มนานแล้วก็สุขสันต์ ได้เจอหลักอันเบลอเธอถ้ามันจะขาดใจก็ไปกับเขาเหอะอย่าไปโดนกินฟรีระวังดีๆด้วยนะ รักกันไปซะให้มันสำราญใจ และไม่ต้องเกรงใจ รักกันไปซะให้มันสำราญใจ รักกันไปซะให้มันสำราญใจ พอใจกล้าไม่ยังพอใจกล้า โอ้เจ็บหลังเด อวยพรเกิดให้เนเซียวจากเพลงโอ้ ทักทายสวัสดีสายจันเด้อธนาคารเซกอง วันเกิดว่าเซียวมื้อนี่ Happy Birthday เด้อจัน บ่ได้ไปยามดนละ เดี๋ยวในไวๆแหละเดี๋ยวจะไปลิ้นอ่า โฟกซองอยู่ห้านผู้เบียนะ ผู้เบียเซกองเดี๋ยวเจอกันเด้อจัน มื้อนี้ถ้าเป็นวันเกิด Happy Birthday ผ่านนี่เลยเด้อสายจันธนาคารเซกอง หมู่ลินน้ำกันตะดนนะเนาะจัน ขอให้มีความสุขหลายเสียว บ่ฮู้ยังอยู่หรือบ่ยังฟังหรือบ่นะ ถึก ภาพแรงแม่น <laughs> เดี๋ยวขอฟังหน่อยนึงนะผู้ใดออกจาก ไลฟ์สดตัวนี้แหละเดี๋ยวเข้าเบิ่งคืนตอนทำอิฐเด้อเนาะ เพราะเพิ่นมาขอโทษมาทายาทาหยังให้ตอนทำอิฐเนาะ ยันว่าผู้เขาเจ้าเข้ามาน้ำหลังแล้วบ่เห็นเนาะ เบรกไว้ซ้ำนี้บ่ เอาอีกเพลงหนึ่งเนาะ <laughs> โอเคเซียวโอเค สุขมาร่ำรวยเซียวสุขภาพแข็งแรงเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้าไปยามเซียวยังสิไปลินโฟกซองอยู่ห้านผู้เบียร์เซกองอยู่นะ ฟังเบิ่งทิศนี้ทิศหน้านี่แหละ ซ้ำใน <laughs> เบิร์ดเดย์อีกคืนหนึ่งเด้อเซียวเซียวจัน สายจันยังอยู่ จันกันยังอยู่ ส่งสัญญาณในวันหนึ่ง ยังอยู่บ่ ถ้าสหจันยังอยู่เดี๋ยวเฮามอบเพลงนี้ให้เด้อเชียว ซ้ำอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวเพลงนี้เฮามอบให้โต <laughs> เดี๋ยวขอมอบเพลงนี้ให้หมู่เนาะบ่ได้เจอกันโดนแล้ว เสียธนาคารเพิ่นอยู่เซกอง เดี๋ยวฟังซ้ำอีกเพลงหนึ่ง รู้ตัวฉันเองดี หัวใจดวงนี้ เอาแต่ฝันละเมอ นานแล้วที่เราไม่ได้เจอ ยังคงพร่ำเพ้อ ให้เธอรับรู้ไว้ แม้ ตัวห่างไกล แต่ว่าใจ ฉันใกล้เธอเสมอ ยังคิด แม้ไม่ได้เจอ อยากบอกเธอว่าคิดถึง ความห่างไกลเป็นเพียงระยะทาง ไม่อาจขวางความรู้สึกนี้ โอ้ มันทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้ สักทีในตอนนี้ เอาแต่ร้องเรียงหา ที่น้ำตามันไหลก็เพราะว่าใจมันคิดถึง เงาและเสื่อนจำต้องเก็บเอาไว้ ทั้งที่ยัง อยากบอกเธอ ให้เธอรู้ รักเธอสุดหัวใจ รักมากแค่ไหนไม่อาจมีคำใดมาเปรียบ เทียบกับใจที่มีให้เธอ โอ้ โห แม้ ตัวห่างไกล แต่ว่าใจฉันใกล้เธอเสมอ ยังคงรัก เพียงแต่เธอ แม้ไม่ได้เจอ อยากบอกเธอว่าคิดถึง ความห่างไกลเป็นเพียงระยะทาง ไม่อาจขวางความรู้สึกนี้ โอ้มันทนไม่ไหวห้ามใจไม่ได้ สักทีในตอนนี้ เอาแต่ร้องเรียงหา ที่น้ำตามันไหลก็เพราะว่าใจมันคิดถึง เหงาและซึ้งจำต้องเก็บเอาไว้ ทั้งที่ยัง อยากบอกเธอ ให้เธอรู้ รักเธอสุดหัวใจ สุดหัวใจ จบแล้วเนาะ <laughs> ทักทายสบายดีผู้เข้ามาใหม่เด้อเนาะ เจ็บจนสิ้น คือไปสิซ้ำเพลงนี้เพลงเดียวสมัย เจ็บจนสิ้นโอเคเนาะเดี๋ยวเล่นให้ละ พอติดหนี้เมื่อคืนนี้แน่เนาะเจ็บจนสิ้น จบเลยสหายจันเนี่ยมอบให้เด้อ Happy Birthday มูอีกครั้งนึงอยู่เซกอง เดี๋ยวผู้ใดเข้ามาใหม่เนาะออกจากไล่ออกจากไล่สดนี่แล้วเข้าเบิ่งคืนอีกเทื่อนึงเด้อตอนทำอิฐเนาะเดี๋ยวมีเฮน้อยนึงนะ ยันว่าผู้เข้ามาบ่ทันนะ บ่ทันเห็นเหตุการณ์ เจ็บจนสิ้น โอเคเนาะ เดี๋ยวลิ้นให้เด้อเจ็บจนสิ้น โอ้เจ็บหลัง เจ็บอีกแล้ว เจ็บมาซ้ำๆเจ็บมาจนซ้ำหัวใจ รักใครก็โดนกระทำถูกลวงล้อ มาตลอดชีวิต ไม่มีใครคิดจริงใจ แล่งไปก็แทงใจดำขนาดเธอคนเดิมคิดว่าเป็นคนดี เธอคงมีใจงดงามเธอคงเป็นเหมือนที่ใครใจดำเธอก็ทำเธอแค่มาหลอกใส ไม่เป็นไร ฉันเจ็บจนสิ้นแล้วน้ำตาที่ไหลก็ไม่มีฉันเจ็บขนาดนี้ ดีก็มีแค่น้อยใจ ฉันเจ็บจนสิ้นแล้วแค่ทรมานไม่ถึงตาย เดี๋ยวก็หาย หัวมันสิ้น โอ้โห อยู่ตรงนี้ แบบเดิมแค่นั้น รู้ตัวว่าฉัน ไม่หล่อไม่พอให้ใครรักจริง ขนาดเธอคนเดิมคิดว่าเป็นคนดี เธอคงมีใจงดงามเธอคงเป็นเหมือนที่ใครใจดำเธอก็ทำเธอแค่มาหลอกใส ไม่เป็นไร ฉันเจ็บจนสิ้นแล้วน้ำตาที่ไหลก็ไม่มีฉันเจ็บขนาดนี้ ยังดีก็มีแค่น้อยใจ ฉันเจ็บจนสิ้น แล้วแค่ทรมานไม่ถึงตาย เดี๋ยวก็หาย พอมันสิ้น โอ้ พอมันสิ้น พอมันสิ้น จบแล้วเนาะถ้าผิดพลาดขออภัยเด้อเนาะ เดี๋ยวเบรกไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ มีแต่ฝากน้อยนึงผู้ใดเข้ามาบ่ทันเนาะเดี๋ยวออกจากไลฟ์สดนี่แล้วเข้าเบิ่งขึ้น ตอนทำอิฐเด้อเนาะมีเฮน้อยนึง เพราะเพิ่นผู้ตีหลังวังแรกนี่เพิ่นมาทายาให้เนาะขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านคืนคอมเมนต์เนาะตัวใดที่บ่ทันได้อ่าน ขอบใจทุกไลค์หลายขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเนาะและติดตามตลอด สำหรับคืนนี้ฝันดีเด้อหมดทุกท่านบ๊ายบาย